รีวิวเครื่องประดับในวันนี้มีงานสวยๆอีกแล้วนะครับผมมีสร้อยข้อมือทับทิมงานรอบเส้นนะฮะเป็นงานที่ใส่สวยใส่ออกงานได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นพลอย Cat Eye Christoberyl นะฮะมาเป็นแหวนนะครับแล้วก็เป็นพลอยมรกตด้วยนะฮะเป็นตัวเรือนงาน พี ที Platinum นะครับผมแล้วก็มีงาน Rare Item มาด้วยนะครับผมนี่นะฮะ เรามาดูรายละเอียดกับโปรโมชั่นกันเลยครับ มาเริ่มรายการแรกกันที่สร้อยข้อมือกันก่อนนะครับผมเส้นนี้ถือว่าเป็นสร้อยข้อมือที่สวยนะฮะเป็นดีไซน์งานรอบเส้นนะฮะเป็น cutting พลอยเป็นทรงมาคีหรือที่เรียกว่าเป็นเม็ดข้าวสารนะฮะสวยงามนะครับผมสีพลอยทุกเม็ดเป็นสีที่เสมอกันเลยนะครับผมโดยจะเรียงแบบนี้นะฮะเป็นงานที่สวยใส่ออกงานได้เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบงานพลอยทับทิมนะครับเรามาดูรายละเอียดเส้นนี้กันได้เลยนะฮะลักษณะชิ้นงานเขาถือว่าเป็นลักษณะชิ้นงานที่มีความแข็งแรงและก็แน่นหนาเลยนะฮะด้านหลังของสายสร้อยก็เป็นลักษณะนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะวัดขนาดของหน้าสร้อยให้ชมก่อนนะฮะ ขนาดความกว้างหน้าสร้อยเส้นนี้ก็ประมาณหนึ่งเซนครึ่งกว่าๆเลยนะครับผมจัดว่าเป็นขนาดที่ใส่เต็มแขนเลยนะครับผมแล้วก็เม็ดพลอยเป็นสีแดงอมม่วงนะครับผมแล้วก็เป็นพลอยเนื้อแก้วทุกเม็ดเลยนะฮะเส้นนี้เช็คเปอร์เซ็นต์แล้วได้ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเปอร์เซ็นต์นี้ปกติเราจะตีเป็นทอง เก้าสิบ นะครับน้ำหนัก สามสิบแปดจุดสาม กรัมนะฮะขนาดความยาว สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับเวลาสวมใส่ขึ้นแขนถือว่าสวยเลยนะครับเป็นงานดีไซน์ที่รอบเส้นนะครับผมเน้นโชว์ความสวยของหน้าสร้อยเลยนะครับสำหรับเส้นนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน อี พี วันนี้นะครับผมเหลือเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นงานรอบเส้นชิ้นงานใส่สวยนะครับสร้อยมาด้วยลิ้นล็อกแล้วก็มีหนวดกุ้งล็อกทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมสวยงามนะครับใครที่ชอบงานพลอยทับทิมนะฮะก็ลองพิจารณากันได้เลยนะครับราคานี้จะได้เฉพาะในโปรพิเศษใน อี พี นี้เท่านั้นนะครับผมท่านใดที่สนใจสามารถแคปรูปพร้อมโปรโมชั่นที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักไลน์ร้านเพชรพลอยมิสวันของเรากันได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมเป็นแหวนเพชรเม็ดเดียวนะครับเป็นงานดีไซน์ที่โชว์เพชรหนึ่งเม็ดแบบโดดเด่นเลยนะครับผมเนี่ยสังเกตใกล้ๆนะครับผมเขาจะทำเป็นสองสีนะครับผมเป็นตัวเรือนสีขาวอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวเรือนสีทองนะฮะก็ทำให้ชิ้นงานดูมีความสวยนะครับผมแล้วก็จะเป็นก้านไขว้กันแบบนี้นะครับสวยงามนะฮะจะยกชูเพชรเม็ดยอดแบบนี้นะครับวงนี้เพชรหนึ่งเม็ดน้ำหนักสิบห้าตังค์นะฮะตัวเรือนทองเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามมาตรฐานทอง สิบแปด เค นะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัมนะฮะขนาดของแหวนวงนี้มาด้วยไซส์ ห้าสิบสอง นะครับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบชิ้นงานใส่เบอร์อื่นก็สามารถแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าสวยเลยนะครับ จะซื้อเป็นแหวนแทนใจหรือซื้อใส่ติดตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน อี พี วันนี้เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นราคาที่มาจัดโปรโมชั่นแล้วนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ลองพิจารณาชิ้นงานกับโปรโมชั่นกันได้เลยครับ รายการต่อไปมาเป็นแหวนกันต่อนะครับผมวงนี้เป็นแหวนพลอยมรกตนะฮะสีพลอยก็ถือว่าเป็นสีสวยเลยนะครับผมเป็นมรกต cutting ทรงสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็งานดีไซน์เขาก็จะประดับด้วยเพชรเหลี่ยมบาเกตนะครับผมทำให้ชิ้นงานเขาได้ความหรูหราเลยนะฮะวงนี้จะเป็นตัวเรือนแพลตินัมนะครับผม พี ที เก้าร้อยนะฮะจะมีตอก พี ที อยู่ใต้ท้องแหวนตรงนี้นะครับผมเป็นแพลตินัม พี ที เก้าร้อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีความสวยแล้วก็ได้เนื้องานที่แข็งแรงเลยนะฮะวงนี้มรกตเป็นสีเขียวสวยเลยนะครับผมประดับด้วยเพชรทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ตังค์นะฮะน้ำหนักรวม แปดจุดห้า กรัมนะครับผมเป็นน้ำหนักรวมทั้งชิ้นงานนะครับขนาดของวงนี้มาด้วยไซส์ ห้าสิบสอง นะครับ ก็ยังสามารถปรับไซส์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามแบบนี้เลยครับ เป็นงานพลอยมรกตประดับด้วยเพชรนะครับผมขนาดความกว้างของหน้าแหวนวงนี้ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดที่ใส่ติดตัวใส่ออกงานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับแหวนวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน อี พี วันนี้เหลือเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นงานใส่สวยใส่เด่นได้เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นมรกตประดับเพชรนะครับผมตัวเรือนเป็นแพลทินัม พี ที เก้าร้อยนะฮะจะมีตอกอยู่ใต้ท้องแหวนอยู่ด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นมรกตประดับเพชรเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ฮะวงนี้ก็จะมีความที่ดีไซน์สวยเช่นเดียวกันนะครับผมหน้าแหวนเขาจะเล็กลงมาหน่อยนะฮะแล้วก็มรกต cutting เป็นทรงสี่เหลี่ยมประดับด้วยเพชรเช่นเดียวกันนะฮะก็จะมีทั้งเพชรบาเกตแล้วก็เพชรกลมนะครับผม เนี่ย setting สวยนะฮะวงนี้เป็นแพลทินัม พี ที เก้าร้อย เช่นเดียวกันนะครับผมประดับด้วยเพชรทั้งหมด สี่สิบสี่ ตังค์นะฮะน้ำหนักวงนี้ หกจุดหนึ่ง กรัมนะฮะ setting แหวนโดยรวมเขาจะยกชูเพชร setting แหวนโดยรวมเขาจะยกชูพลอยมรกตนะครับผมแล้วก็จะไล่ระดับลงมาแบบนี้นะครับเนี่ยผมให้ดูใกล้ๆนะฮะ สวยงามนะครับผมสีมรกตก็ถือว่าเป็นสีดีสีสวยเลยนะครับก้านแหวนด้านล่างถือว่าเป็นก้านที่เสมอกันนะครับนี้มาด้วยขนาดไซส์ห้าสิบหกนะครับเป็นไซส์ใหญ่นะครับผมลูกค้าที่สนใจชิ้นงานก็สามารถปรับไซส์กันได้นะฮะเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามแบบนี้เลยครับ สวยงามนะครับผมเป็นแหวนที่ใส่ติดนิ้วได้เลยนะครับผมสำหรับองค์นี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน อี พี วันนี้เหลือเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพชรทั้งหมด สามสิบสี่ เม็ดน้ำหนักเพชรรวม สี่สิบสี่ ตังค์นะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดนะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถแคปรูปพร้อมราคาโปรโมชั่นที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักไลน์ร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นแหวนมรกตประดับเพชรอีกวงหนึ่งนะครับผม setting ก็จะมีความคล้ายกันนะฮะโดยฝั่งนี้เป็นเพชรกลมแล้วก็อีกฝั่งนี้จะเป็นเพชรเหลี่ยมบาเกตนะครับผมสวยงามนะครับผมแล้วก็การ cutting พลอยเป็นทรงสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยดีไซน์ของเขาก็จะยกชูพลอยแล้วก็ประดับเพชรแบบนี้นะครับก้านแหวนถือว่าเป็นก้านที่เสมอกันนะฮะวงนี้ประดับด้วยเพชรทั้งหมด สี่สิบหก ตังนะครับผมตัวเรือน พี ที เก้าร้อย เป็นแพลทินัมเช่นเดียวกันนะฮะน้ำหนัก เจ็ดจุดสาม กรัมนะครับผม ขนาดของวงนี้มาด้วยไซส์ ห้าสิบสอง นะครับสวมใส่เบอร์อื่นก็สามารถปรับไซส์กันได้นะครับเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ งานที่เป็นพลอยมรกตเวลาอยู่กับเพชรทำให้ชิ้นงานดูมีความโดดเด่นนะฮะขนาดความกว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณหนึ่งเซนกว่าๆนะครับผมจัดว่าเป็นแหวนที่ใส่ติดนิ้วได้สวยงามเลยนะครับสำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษในปีวันนี้เหลือเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเพชรทั้งหมด สามสิบ เม็ดน้ำหนักเพชรรวม สี่สิบหก ตังค์นะครับสวยงามนะครับผมตัวเรือนแพลทินัมก็ถือว่าเป็นตัวเรือนที่มีความแข็งแรงทนทานเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับผมมาเป็นแหวนพลอย cat eye กันบ้างนะครับผมใน อี พี วันนี้ก็มีงานพลอย cat eye หลายรายการเลยนะครับผมพลอย cat eye chrysoberyl หรือที่เรียกว่าพลอยไพฑูรย์ตาแมวก็ถือว่าเป็นพลอยที่มีเอกลักษณ์นะครับผมเขาจะมีเส้นสายมี star อยู่ในเนื้อพลอยแบบนี้นะครับผมจะเห็นเลี้ยวแบบชัดเจนเลยนะครับซึ่งวงนี้ก็ถือว่าเป็นพลอยสวยด้วยนะครับผมนี่ฮะสวยงามนะครับแล้วก็งานดีไซน์ setting ของเขาก็จะประดับล้อมด้วยเพชรเขาจะใช้เพชรสองแบบนะฮะจะเป็นเพชรกลมแล้วก็เพชรเหลี่ยมบาเกตนะครับผมสวยงามนะครับผมใครที่ชื่นชอบงานพลอย cat eye ก็ลองดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับประดับด้วยเพชรทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ตังค์นะครับผมอยู่บนตัวเรือน พี ที เก้าร้อย เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีตอก พี ที เก้าร้อย อยู่ใต้ท้องแหวนตรงนี้นะฮะเป็นตัวเรือนแพลทินัมนะครับผมใต้ท้องแหวนเขามีการแกะสลักสวยงามเลยนะครับเป็นชิ้นงานที่ใส่สวยเลยนะครับผมเนี่ยฮะเวลาเรามองด้านข้างเขาจะยกชูพลอยนะครับผมแล้วก็ไล่ระดับลงมานะครับผมแล้วก็ในส่วนของก้านด้านล่างก็ถือว่าเป็นก้านที่เสมอกันนะฮะน้ำหนักรวมตัวเรือน เก้าจุดหก กรัมนะครับขนาดของแหวนมาด้วยไซส์ ห้าสิบสาม นะครับเป็นไซส์มาตรฐานเลยนะฮะเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าสวยเช่นเดียวกันนะครับ พลอย cat eye chrysoberyl ก็ถือว่าเป็นพลอยที่เริ่มหายากแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมขนาดความกว้างของหน้าแหวนวงนี้ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะฮะถือว่าเป็นแหวนที่ใส่ติดตัวได้สวยงามเลยนะครับลูกค้าสังเกตพลอยนะฮะเขาจะมีริ้วมี star อยู่ในเนื้อพลอยแบบนี้เลยนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของพลอยตาแมวนะฮะสำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน อี พี วันนี้เหลือเพียง สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับเป็นงานสวยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเรือนแพลตินัมนะฮะ ต่อไปนะครับผมวงนี้ก็เป็นพลอยตาแมวเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ละวงก็จะมีความต่างของเนื้อพลอยนะฮะวงนี้จะมีริ้วแบบชัดเจนเลยนะครับผมจะเห็นสีขาวชัดมากเลยนะฮะเวลาเราเคลื่อนไหว star เขาก็จะเหมือนเหมือนเป็น star ที่มีชีวิตนะครับผมสวยงามนะฮะวงนี้ประดับด้วยเพชรสองแบบเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นเพชรเหลี่ยมบาเกตและก็เป็นเพชรกลมนะฮะซึ่งจะมีเพชรทั้งหมดหนึ่งกะรัตกับสามตังนะครับ setting แหวนเวลาเรามองด้านข้างเขาจะยกชูพลอยไล่ระดับลงมาเป็นเพชรนะครับผมเนี่ยก้านแหวนเขาเป็นก้านที่เสมอกันนะครับเพชรทั้งหมดหนึ่งกะรัตสามตังนะครับผม setting แหวนเป็นตัวเรือน พี ที เก้าร้อย เช่นเดียวกันนะฮะเป็นตัวเรือนแพลตินัมนะครับผมก็จะมีตอกใต้ท้องแหวนทุกวงเลยนะครับผมตอก พี ที เก้าร้อย สวยงามนะครับผมวงนี้ถือว่าเป็นพลอยที่มี star แบบชัดเจนเลยนะครับผมน้ำหนักรวม เก้าจุดสี่ กรัมนะฮะขนาดแหวนวงนี้มาด้วยไซส์เป็นไซส์ห้าสิบสองนะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าสวยเด่นเลยนะครับเป็นชิ้นงานที่ใส่สวยนะครับพลอย cat eye ก็ถือว่าเป็นพลอยที่มีเอกลักษณ์นะครับผมขนาดความกว้างของวงนี้นะครับผมก็เกือบเกือบจะสองเซนติเมตรเลยนะครับจะวัดในช่วงด้านที่กว้างที่สุดนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดที่ใส่สวยใส่เด่นได้เลยนะครับผมสำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สวยงามเลยนะครับผมงานพลอย cat eye นะฮะ ต่อไปนะครับองค์นี้ก็เป็นพลอย cat eye เช่นเดียวกันนะครับผมเวลาเรามองใกล้ๆจะเห็นริ้วลายอยู่ในเนื้อพลอยนะฮะจะเห็นเป็น star เส้นตรงเป็นตาแมวแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยสีสวยเช่นเดียวกันนะฮะงานดีไซน์ของเขาจะล้อมรอบด้วยเพชรสองชั้นนะครับผมซึ่งชั้นในจะเป็นเพชรกลมแล้วก็รอบนอกจะเป็นเพชรเหลี่ยมบาเกตสลับกับเพชรกลมนะครับผมสวยงามนะครับผมก็ถือว่าเป็น setting ที่เน้นโชว์ความสวยความโดดเด่นเลยนะครับเวลาเรามองด้านข้างเขาจะยกชูพลอยนะฮะก้านแหวนเขาจะเป็นก้านแบบนี้นะครับผมด้านล่างเป็นก้านที่เสมอกันนะฮะวงนี้ประดับด้วยเพชรทั้งหมดห้าสิบแปดตังนะฮะโดยมีทั้งหมดสี่สิบสี่เม็ดตัวเรือนแหวนเป็น พี ที เก้าร้อย เป็นแพลตินัมนะครับผมน้ำหนักรวม หกจุดแปด กรัมนะครับ ขนาดของแหวนมาด้วยไซส์ห้าสิบเอ็ดนะครับผม เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าสวยเลยนะครับ สวยงามนะฮะพลอยจะออกเป็นสีเหลืองน้ำนมสวยงามเลยนะครับผมขนาดความกว้างของหน้าแหวนก็ประมาณเกือบจะหนึ่งเซนครึ่งนะฮะถือว่าเป็นแหวนที่ใส่สวยได้เลยนะครับผมสำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษในคลิปวันนี้เหลือเพียง สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับเป็นชิ้นงานที่ใส่ติดนิ้วได้เลยครับอีกวงหนึ่งนะครับผมก็เป็นพลอย cat eye เช่นเดียวกันนะครับผมนี่วงนี้ก็ถือว่าเป็นงาน setting ที่ เน้นโชว์ความสวยของหน้าแหวนเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็สีพลอยก็จะออกเป็นสีเหลืองนวลๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังเห็น star ริ้วอยู่ในเนื้อพลอยด้วยนะฮะวงนี้ประดับด้วยเพชรทั้งหมดหนึ่งกะรัตกับสิบสี่ตังค์นะครับผมสวยงามนะฮะเป็นตัวเรือนแพลทินัม พี ที เก้าร้อย เช่นเดียวกันนะฮะน้ำหนักรวม เก้าจุดหนึ่ง กรัมนะครับขนาดของแหวนมาด้วยไซส์ ห้าสิบสอง เช่นเดียวกันนะครับก็ใส่นิ้วนางนิ้วก้อยก็ถือว่าสวยนะฮะเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าเด่นเลยนะครับ เป็นชิ้นงานที่โดดเด่นด้วยพลอยแล้วก็เป็นงานที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ของหน้าแหวนนะฮะขนาดความกว้างก็ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับผมสวยงามนะครับผมเขาจะใช้เพชรเหลี่ยมบาเกตประดับล้อมพลอยของแหวนวงนี้นะครับผมใครที่สนใจนะฮะก็รับไปเลยในโปรโมชั่นพิเศษวันนี้เหลือเพียง สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับเป็นชิ้นงานที่ใส่สวยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับผมส่งท้ายคลิปด้วยงาน Rare Item สี่วงนี้นะฮะวงนี้เราจัดเป็นชุดจัดเป็นเซตเลยนะครับผมไม่ได้แยกวงนะฮะสี่วงเป็นกำไลทรงกลมแบบสวมนะครับผมเป็นขนาดที่เท่ากันนะฮะวงนี้จะเป็นงาแท้นะครับผมงานแบบนี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆแล้วถือว่าเป็นงาน Rare Item ที่หายากนะครับผมลูกค้าที่ชื่นชอบเก็บสะสมงาน Rare Item นะครับผมก็สามารถพิจารณากันได้นะฮะเวลาสังเกตใกล้ๆนะครับผมเราจะเห็นริ้วลายของงานแบบชัดเจนเลยนะครับผมวงนี้เป็นงานแท้งาน handmade นะครับผมเนี่ยก็จำหน่ายเป็นชุดเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับขนาดของด้านหน้ากำไลของวงนี้นะครับผมประมาณครึ่งเซนนะฮะแล้วก็ในส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางวัดจากรอบวงด้านในนะครับผมก็ประมาณ ห้าจุดเก้า เซนติเมตรนะครับผมก็เทียบสร้อยข้อมือก็โดยประมาณ สิบห้าครึ่ง สิบหก อืม ถ้าเทียบสร้อยข้อมือก็โดยประมาณ สิบห้า สิบห้าครึ่งนะครับผมลูกค้าต้องลองประเมินตรงข้อสำหรับการใช้งานนะฮะเพราะว่าเป็นกำไลแบบสวมเข้าไปนะครับผมสวยงามนะครับผมงานแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับเซตสีวงวันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษในพีวันนี้เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับซื้อไปเก็บสะสมหรือแจกลูกแจกหลานก็ถือว่าสวยแล้วก็คุ้มค่าเลยนะครับผมเป็นงาน handmade งานแท้เลยนะครับ